เฮ้สวัสดีอีกแล้วเจอกับ ขุงขิงอีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่ในการเปิดไข่กาชาปอง EP ที่ 3 เนื่องจาก EP ที่ 2 ใน EP ที่ 1 แล้วเนี่ยเราได้ทำไปแล้วใช่ไหม แต่วันนี้เราจะมาทำเป็นเจ้าหญิง เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์พวกนี้นะ ซึ่งหนูเนี่ยขาดตัวหนึ่งไปมันคือซินโดเรลล่า หนูขาดซินโดเรลล่าไปอ่ะ หนูไม่ได้ซินโดเรลล่าเพราะว่าวันก่อนเราไปซื้อมาแต่เราได้ซ้ำแต่ในวันนี้เราเปลี่ยนใหม่เราทำเป็นตู้เลย มีที่หมุน มีที่หยอดเหรียญแล้วก็มีที่เก็บเหรียญหรือว่าที่เอาเหรียญออกมาด้วย วันนี้เรามารีวิวอีกครั้งแต่แปลกใหม่ใช่ไหม วันนี้เราจะมากดแบบ advance หนูประดิษฐ์ที่หมุนนี้ขึ้นมาเองจากกระดาษลังสีมันจะไม่เข้ากันนะ แต่ว่าเราก็มารีวิวไหนๆเราก็มารีวิวกันแล้วนั้นไปเริ่มกันเลย ไข่กาชาปอง ขั้นตอนแรกนั้นก็คือหันมาที่ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ ดึงอันนี้ออกมา แล้วก็จะเจอกับเหรียญ7 อันเลย นี่ไงเหรียญ7 อัน นี่เหรียญ7 อัน แล้วต่อไปก็นำอันนี้เนี่ย ใส่เข้าไปที่เดิมตรงนี้แต่อย่าให้มิดมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุด เดี๋ยวที่ดึงตรงนี้เดี๋ยวมันจะหลุด นี่ไงเหรียญ7 อัน เหรียญ7 อัน นี่ไงไข่กาชาปอง แล้วก็มาเริ่มการเปิดกันเลย การเปิดนั้นแสนง่าย เพียงแค่เราเนี่ยหยอดเหรียญลงไป แล้วก็ไปหมุนอันนี้ แล้วก็ ปุ๊บ ไข่มันก็จะออกมา แต่มันจะหยิบยากหน่อยนะ เพราะว่าตรงนี้ต้องใช้ความพยายามสูงมาก เพราะว่ามันติด โอ้ยได้แล้วไข่อันที่ 1 เราจะหมุนให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยมาเปิดทีเดียวเลย โอเคไหม ได้ไข่มาแล้ว ได้ไข่หนึ่งอันมาแล้ว พอเราหยดเข้าไปมันก็จะไปอยู่ตรงลิ้นชักตรงนั้นเลย แล้วต่อไปมาเริ่มแกะฟองที่มาเริ่มหมุนฟองที่สองกัน หยอดหมุน ติ้งออกมาแล้ว นี่เจ้าไข่มาหาฉันได้ มาหาฉันที่ เจ้าไข่ โอเคได้แล้ว ฟองที่สอง และต่อไป ฟองที่ สาม ฟอง นี่ไงฟองที่สาม ฟองที่สี่ หยอดเหรียญ หมุน ฟองที่สี่ แต่ ถ้าอยากหยิบง่ายๆแล้วก็แต่ ถ้าอยากหยิบง่ายๆแล้วก็ต้องแบบนี้ หยอดเหรียญ เอามือมาลอง แล้วก็หมุน แล้วก็ปิ้ว มันโอ๊ย อีกแล้วเหรอ ได้สักทีฟองที่ห้าได้สักทีฟองที่ห้า นี่เห็นไหมมันมีเหรียญเพิ่มมาอีก3อันแล้ว และต่อไปฟองและต่อไปเหรียญอันที่6เหรียญอันที่6หมุน แล้วก็ ได้แล้วฟองที่6เรือเหรียญอีกหนึ่งอันแสดงว่าเป็น7แล้วก็เอาใส่ไว้ในนี้ แล้วต่อไปหมดตู้แล้ว หมดตู้แล้วนะคะ เอาตู้เก็บไว้ก่อน และคราวนี้มาดูที่ไข่กาชาปองกันบ้าง อันนี้ฟองที่1ฟองที่2ฟองที่3ฟองที่4ฟองที่5ฟองที่6ค่ะ นี่คือไข่กาชาปองทั้ง6ของ แทบจะถือไม่ไหวแล้วเนี่ยเยอะมากมี6อันแทบจะถือไว้ไม่ไหวแล้วเนี่ยนี่ไง ไข่กาชาปองทั้ง6ของเรากิ๊กกิ๊ก และต่อไป น้องหิงเดาว่าน่าจะเป็นสโนไวท์ ใช่ไหมใช่ไหม ถูกเลยเดี๋ยวหนูประกอบร่างมันก่อนนะ นี่สโนไวท์สโนไวท์สโนไวท์มือแดงอาบเลือดไปเหรอสโนไวท์มือแดงอาบเลือดมา วางไว้ ตรงนี้ ฟองที่2ค่ะ แอเรียลแอเรียลนี้ไม่ต้องประกอบเลย แต่แอเรียล นี่ไงแอเรียล แล้วต่อไป ไม่รู้ เอานี้ไม่เอาดีกว่าเพราะว่ารู้เฉลยแหละ ออโรราใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ออโรรา แต่เป็น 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 นี่ ลาพันเซล เอเรียลอย่าล้มสิ แล้วอันนี้เปิดโรลเลยก็กันเบล นี่เบล โอ้ฉัน ลาพันเซลอีกครั้ง หมดแล้วค่ะ โอ้แป๊บนึงนะ หมด แล้ว หมด หมดแล้ว กับเจ้าหญิงดิสนีย์ ทั้ง6ตัว ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ เจ้าหญิงดิสนีย์ทั้ง6ตัว แล้วแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรจะรีวิว จะไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วแต่ตอนนี้ เราไม่มีอะไรจะรีวิวแล้ว เดี๋ยวหนูขอไปเก็บตู้ไข่กาชาปองก่อนนะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย